สวัสดีค่ะญาติธรรมค่ะ ค่ะ วันนี้ช่วงเวลานี้แอดมินก็มาอัปเดตสถานการณ์ นะคะ ตอนนี้ก็คือรถ ขน ปูนหินปูนมาเทพื้นปูน ตรงบริเวณปากทางเข้าวัดนะคะ จากตรงนี้ ตรงนี้นะคะแอดมินจะหมุนภาพหมุนกล้องให้ดูนะคะ ไปถึงหน้าศาลาปฏิบัติธรรมตรงโน้นนะคะ อัปเดตสถานการณ์นะคะขณะนี้ รถขน รถปูน ลาดพื้นปูนซีเมนต์นะคะ กำลังเทปูนเทหิน นะคะเพื่อลาดพื้นปูนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยคือจำเป็นจะต้องเทพื้นปูนนะคะเพราะว่า เป็นทางลาดลงมาลาดชันลงมาแล้ว เป็นดินโคลนนะคะ จอดรถก็ลำบากทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็ลำบากค่อนข้างจะลำบาก หลวงพ่อก็เลยมีดำริให้ลาดพื้นปูนตรงนี้นะคะ เทพื้นปูนตรงนี้นะคะ จะเป็นลานอเนกประสงค์ที่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ นะคะ จอดรถที่ญาติธรรมมาปฏิบัติธรรมก็สะดวกนะคะ เป็นลานอเนกประสงค์ยาวไปเลยจนถึงหน้าศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ ปรับพื้นที่นะคะปรับพื้นที่บริเวณ ปากทางถนนตรงนี้นะคะเข้ามาในวัด จนถึงหน้าศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ โมทนาสาธุกับญาติธรรมที่ได้ร่วมบุญนะคะร่วมบุญเทพื้นปูนตรงนี้นะคะ โมทนาสาธุกับญาติธรรมทั้ง ออกนามและไม่ออกนามไม่ประสงค์ออกนามนะคะส่วนท่านใดที่สนใจจะร่วมบุญ กับ ทางวัดได้ทุกๆบุญนะคะ ก็ร่วมบุญได้ที่หมายเลขบัญชี 408-036-2161 นะคะธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีมานพพลเกิลนะคะเดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้ในโพสต์นะคะ ค่ะนี่คือบรรยากาศภายในวัดนะคะ วันนี้ เวลา บ่ายโมง 20 นาทีนะคะ <laughs> ไลฟ์สดค่ะ <laughs> นี่คือญาติธรรมเราที่เดินทางมาจากโคราชนะคะ เมื่อกี้ได้สนทนาธรรมกับหลวงพ่อเสร็จเมื่อกี้นะคะ โมทนาสาธุที่ได้เดินทางมาสนทนาธรรมเรียนสมาธิหลวงพ่อสอนธรรมนะคะ เมื่อกี้ ค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ จากโคราชนะคะ แอดมินจะ นำชมบรรยากาศนะคะ บริเวณหน้าศาลา ตรงนี้ได้เทพื้นปูนเรียบร้อยแล้วนะคะ รถก็สามารถเข้ามาจอดได้หลายคันเลย ข้างหน้าวัดตรงนี้ ข้างหน้าศาลาตรงนี้นะคะ จัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ได้เป็นลานอเนกประสงค์ได้ตรงนี้ ต้อนรับวันตักบาตรเทโวที่จะถึงนี้นะคะ ความสำคัญของวันตักบาตรเทโวนะคะ หลวงพ่อได้เทศนาธรรมไว้ใน คลิปที่ผ่านมานะคะ ที่ได้เทศนาธรรมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แอดมินได้ลง YouTube เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจก็กลับไปดูย้อนหลังได้ในเพจวัดหรือใน YouTube นะคะ YouTube ที่แอดมิน ได้ลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในช่องบัวแก้วช่องหลวงพ่อมานพพุทธครุโตนะคะ ได้อีกหลายช่อง ช่องพุทธ ครุการาม ช่องหลวงพ่อมานพนะคะ ค่ะ ญาติธรรม ย้อนเข้าไปดูได้นะคะ ความสำคัญของการตักบาตรเทโวนะคะ หลวงพ่อได้พูดถึงความสำคัญไว้ได้อย่างน่าฟังทีเดียวค่ะนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์สด นะคะช่วงนี้แอดมินต้องขออนุญาต ตัด คลิปตัดไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคราวต่อไปก็กลับมาพบกันใหม่นะคะแอดมินจะอัปเดตสถานการณ์ ให้ญาติธรรมได้ร่วมบุญได้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะคะ ขอบคุณสาธุอนุโมทนาบุญญาติธรรมทั่วประเทศทั่วโลกนะคะสวัสดีค่ะ